สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2567 ด้วยนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใครจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคน happy happy รวยรวยเฮงเฮงๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีครับคริสพิรวัตรนะครับ ขออวยพรนะครับ ปีใหม่กับแฟนๆ GMMTV ทุกๆ คนเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อยากจะทำอะไรในปีนี้นะครับ ขอให้ได้ทำเลย ผมเชื่อว่าทุกๆคนคงมี plan อยากจะไปเที่ยวที่นู่นที่นั่นที่นี่นะครับ ก็ขอให้เดินทางอย่างมีสติ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ แข็งแรงดีเยี่ยมเลยครับ ขอให้มีความสุขนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ตั้งสติเยอะๆ ขอให้รวยๆครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะว่าขอให้ทุกคนนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ปีมะโรงด้วยนะครับ ก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะก็สำหรับชาว GMMTV นะคะเชื่อว่าชาว GMMTV ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความสุขอยู่แล้วนะคะยังไงก็ขอให้ปีนี้เนี่ยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้น แบบว่าและที่สำคัญนะคือเมื่อเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากจะส่งต่อความสุขของเราให้กับใครขอให้แบบไม่มีใครมาขัดขวางไม่มีอุปสรรคใดๆเลย เราจะได้สเปรดความสุขไปได้ทั่วโลก ทั่วจักรวาล
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปีใหม่นี้เนี่ยทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีครับ
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปี 2024 นี้นะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวยแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตกินของอร่อยแล้วไม่อ้วนจ้ะ
อุ้ยชอบมากข้อสุดท้ายนั้นหนูเป็น新年快乐大家祝大家身体健康哦我们来见面吧
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะคะฝากติดตามพวกเราตลอดปี 2024 เลยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับผม
ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ เกิดขึ้นตลอดปีเลยนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลยนะครับ
ก็ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเรา LYKN ด้วยนะครับผม
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม ขอให้แฟนคลับ GMMTV ทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็คิดอะไรหวังอะไรไว้ ขอให้สมหวังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ปี 2024 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน มีเงิน มีทอง มีรถ มีบ้าน มียศถาบรรดาศักดิ์ ร่ำรวยในการงานหน้าที่ทุกอย่างเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยครับ
Happy New Year นะครับ
ครับผมปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขและมีแต่เรื่องดีๆนะครับผมเริ่มปีใหม่แล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องใหม่ๆและเรื่องดีๆนะครับ
ครับผมใช่ครับก็อย่างที่บอกครับผมว่าปีใหม่ 2024 ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมก็พวกเราสองคนก็จะเติบโตไปเรื่อยๆพร้อมกับทุกๆคนนะครับ
ครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ปี 2024 ค่ะ ยังไงขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราก็จะมีแรงไปทำอย่างอื่น ไปหาเงินเอ่ย ไปหาอะไรเอ่ยแบบนี้ทุกคนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ในปีนี้ค่ะ
เนื่องในโอกาสวาระปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจยโนจัตตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพระลังครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ครับผมสำหรับผมนะครับ ปีใหม่ 2024 นี้ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ผมก็ปีใหม่นะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปีเลยครับ เงินไหลมาเทมาคิดอะไรก็สมพรปรารถนานะฮะปีนี้เนี่ยเงินเข้ามาปังๆเลยครับผม
สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ enjoy กับชีวิต เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ แล้วก็ติดตามซีรีส์ GMMTV ปี 2024 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันมากๆนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
Happy New Year นะครับผมปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมเจอแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมีความสุขในวันปีใหม่นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮ้ยเหมือนอวยพรวันเกิดเลยอะแล้วก็คิดอะไรสมปรารถนานะครับเฮ้ยเหมือนอวยพรวันเกิดอีกแล้วอะเออนั่นแหละก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วก็ Last Twilight On อยู่นะครับ ปีหน้าเจอกันต่อนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็รับโชคเยอะๆในปีนี้ไปเลย แล้วก็ปีหน้าด้วย แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้เจอแต่สิ่งดีๆ ได้ไปสถานที่ที่ดีได้เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2024 นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ
สวัสดีปีใหม่ 2024 ครับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แฟนๆชาว GMMTV ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ คิดดีพูดดีทำดีและปีนี้มีแต่สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะครับ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ขอให้ทุกคนฮะร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากมีความสุขนะครับฝากมาติดตามพวกเราด้วยนะครับ GMMTV ครับผม
มังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกสาวแล้วโชคดี มีสง่าราศีจี้จุดปรากฏ แกโอเคแกบ๊ายบาย Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ขอให้มีสำหรับคนที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ราบรื่น แล้วก็ขอให้ รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปครับ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม Happy New Year นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราชาว GMMTV ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
และสวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นปีไปเลย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คิดอะไรอยากทำอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนานะครับ
คิดเหมือนอูเลยครับ ปีใหม่นะก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ happy happy นะ ชีวิตมันเครียดอย่าไปเครียดเยอะ มาดูพวกเราดีกว่า
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ ครับผมขอให้ทุกคนนะครับได้สิ่งที่ตัวเองหวังไว้ตลอดนะครับผมแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สำหรับปี 2024 นี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้สมหวังทุกความปรารถนาเลยนะครับผมก็ร่ำรวยเงินทองฮะ
ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับรวยๆขึ้นไปนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2024 ยังไงปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2024 ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สำเร็จทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคน Happy New Year นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year นะครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ไม่ว่าใครจะหวังอะไรหรือว่าต้องการอะไรปุ่นเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีแต่ความสุขเฮงๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ครับผมปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ขอให้มีเงิน มีเงิน แล้วก็มีเงินนะครับ
ครับผมสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมหวังแบบนั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม Good luck everyone thank you so much ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ ในปี 2024 นี้นะคะ ใครตั้งใจจะทำอะไรขอให้สุขสมหวังประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ผมหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีก่อนนะครับ เอามาพัฒนาตัวเองนะครับ ผมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปีนี้นะครับ ขอให้ปังๆถูกหวยทุกงวดไปเลยปีนี้ ไปลุย
Happy New Year ครับ
ผมปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรเนี่ยก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ
ครับผมเหมือนกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดอะไรก็สมปรารถนาสมความหวังทุกเรื่องเลยนะครับ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับผม
ผมเงินทองไหลมาเทมานะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนคิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะครับ สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เป็นห่วงมากๆเลย บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่นะครับปี 2024 นี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่อะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ
ขอให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะคะ
ขอให้คิดอะไรก็สมหวังทุกอย่างนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับเฟิร์สอยากอวยพรให้ทุกคนครับ มีความสุขมากๆกับชีวิตครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะยิ้มให้ตัวเองนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ คิดอะไรขอให้สมหวังปรารถนานะครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับผม ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ขอให้แฟนคลับของ GMMTV ทุกคนนะครับ มีความสุขมาก ๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2567 สุขกายสบายใจกันนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็การเงินไหลมาเทมาครับผม
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมดีปีนี้ดีปีหน้าดีต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนปี 2024 เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ ก็ขอให้ปี 2024 นี้นะครับ ทุกคนก็มีความสุขนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม แล้วก็ขอให้มีการงานที่ดี ความรักดีๆ นะครับผม
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นี้นะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาแล้วก็แข็งแรงรวยๆเฮงปังๆเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2024 นะครับฟอสก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ happy happy ครับผม
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมเจอเรื่องร้ายๆก็ขอให้ผ่านไปได้นะครับผมแล้วก็เจอแต่มิตรดีๆนะครับ งานดีๆ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะครับ มีการงานที่โตขึ้นโตขึ้นทุกๆ ปีนะครับ แล้วปีนี้ก็ขอให้สุขภาพดีไม่เจ็บป่วยครับ
สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2024 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ แล้วก็หายเหนื่อยกาย หายเหนื่อยใจมีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ
เย้ปีใหม่แล้วนะครับ อยากจะอวยพรผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมหวังตามปรารถนาทุกอย่างเลยครับ
ครับผมขอให้เฮงๆปังๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะครับผม
เอ้ยเขามีคอนเซ็ปต์แน่นอน แล้วก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2024 นี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้ไปเที่ยวในที่ที่ตัวเองอยากไปนะครับ ที่แบบฝันไว้นานแล้วว่าจะได้ไปเนี่ยปีนี้แหละ ทุกคนได้ไปแน่นอนครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ปีนี้ทุกคนมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ หวังอะไรก็ขอให้ได้ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ครับผมก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
บ๊ายบายเจอกันปีหน้าครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ ผมคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงครับเพราะผมเชื่อว่าสุขภาพที่แข็งแรงจะทำให้ทุกอย่างดีเอง
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เฮงๆมากกว่าปีอื่นๆ เฮงๆรวยๆ ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ขับรถปลอดภัยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับ อยากรวยแค่ไหนก็ขอให้รวยมากขึ้นมากขึ้นไปอีก ถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ
สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ ปีนี้ก็ขอให้แฟนๆ ทุกคนนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่รอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆเลย แล้วก็คิดเงินก็ได้เงินนะครับ คิดทองก็ได้ทองครับคำอวยพรเหมือนปีที่แล้วเลยครับ ถ้าได้เงินได้ทองแล้วก็ขอให้ได้เยอะกว่านี้นะครับผม
นี่งามไปเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็รักการเรียนเยอะๆนะครับ รักลูกรักหลานเยอะๆนะครับ แล้วก็รักเราเยอะๆมากด้วยเช่นกันครับ เจอกันครับ
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year 2024 นะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จไปหมดเลย Happy New Year นะครับ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับ ผมมีความสุขมากๆครับ Happy New Year ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่าง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ แล้วก็มีแต่กัลยาณมิตรรอบตัวครับผม